Okay, girls, we ready now. So you guys have to go to introduce yourself one by one. Start with uh, Eileen first.
สวัสดีค่ะ Hello everyone, I'm Eileen. I'm from Thailand.
สวัสดีค่ะ อาจิงนะคะ Hi everyone, I'm อาจิง from Thailand.
สวัสดีค่ะ ยีนนะคะ Hello everyone, my name is ยีน大家好，我叫ยีน
大家好，我叫 Jasmine จากไทยแลนด์ค่ะ
Hello，大家好，น้องเคอเคอค่ะ มาจากประเทศจีน
อ่า
สวัสดีค่ะดูชื่อวอเตอร์ค่ะแอนดูนูวันแอนดูดูใจนะคะ
สวัสดีค่ะนูดูนะคะ I'm from South Korea. ฟังนะฟังจากใจนะคะ Hi everyone, I'm Emma. มาจากจีนค่ะ新年快乐 everyone.
สวัสดีค่ะ乔玉นะคะ大家好， My name is 乔玉 I'm from China. 新年快乐 Happy New Year.
สวัสดีค่ะ Hello，大家好，我是薛明，祝大家新年快乐。สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้มาออกอีเวนต์เนาะก็คือเป็นอีเวนต์ใหญ่เหมือนกันรู้สึกยังไงกันบ้างคะ
ก็จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าพวกเรารู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆค่ะที่ได้ชวนมางานนี้นะคะ ซึ่งมันเป็นงานใหญ่มากๆเป็น Chinese New Year นะคะ ก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนแล้วก็ขอบคุณ SiamParagon นะคะ ที่ชวนพวกเรามาในงานนี้ได้โอกาสมาร่วมในงานนี้โชว์เต้นในงานนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ新年快乐ค่ะ
新年快乐ค่ะ
ค่ะแล้วก็ออกมานี่เป็นครั้งแรกเนาะในการออกงานหลังจากที่รายการเราได้ on air ไป ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ที่แบบเห็นแฟนๆ มารอเจอพวกเราเยอะมากเลยค่ะ ก็รู้สึกขอบคุณทุกๆคนมากนะคะ บางคนมารอตั้งแต่เช้า ตอนนี้ก็ฝนก็กำลังจะตกแต่ก็ยังอยู่รอพวกเราก็ขอบคุณมากจริง ๆนะคะ
ใช่ใช่ใช่
在 SiamParagon 百丽宫参加春节晚会有什么样的感觉感受想要跟你们的粉丝说，都可以，可以一个一个来。
Um, for me, it's like this is the most special New Year for me, for all Chinese, because we spend our Chinese New Year in Thailand and um, we spend with seventy girls together, and we still have more stage, and it's so exciting to performance in Paragon, in Siam Paragon. Thank you so much, ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณตุ้ย ตุ้ย
你有什么要说的？
呃
声音大一点，声音大一点。
好好好，我觉得这次就是能跟大家一起，然后在这样的舞台上表演，就是很开心，然后很兴奋，然后这样的嗯、呃表演是第一次，所以就很尽情的享受吧。
嗯。
เออเดี๋ยวแปลก่อนน้องๆแปลตรงนี้น้องๆน้องเชนหนิงนะคะเมื่อกี้บอกว่าวันนี้น้องเชนหนิงบอกว่าวันนี้ได้มีโอกาสมาแสดงบน stage กับเพื่อนๆที่นี่รู้สึกตื่นเต้นและก็ดีใจมากๆหวังว่าทุกคนจะ enjoy ไปกับโชว์ที่จะเกิดขึ้นของพวกเราในอีกไม่กี่นาทีนี้ค่ะ
Uh, it's I'm really proud to be here, and um, that's my pleasure. And I've been so long didn't like celebrate Happy New Year, so it's like really excited to be here. And 我觉得非常激动，然后呃有这个机会就是很感谢大家，语无伦次，真的没什么好说，真的很荣幸。
น้องบอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้มาฉลองปีใหม่จีนที่นี่เพราะว่าก็ไม่ได้ฉลองมานานแล้ว แล้วก็หลังจากที่รายการ on ไปน้องก็รู้สึกดีใจมากๆที่มีแฟนคลับมาติดตามวันนี้แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆจริงๆที่ได้มาเจอพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็จะได้โชว์ในงานนี้ในวันนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่
มะม่วงไทยอร่อยมากอากาศก็ดีมาก
เก่งมาก
เก่งมาก
มาก
아, 어, 우선 타이 태국에서 Happy New Year 보낼 수 있어서 너무너무 행복합니다.
ก็มีความสุขมาก ๆ นะคะ ที่ได้มาฉลองปีใหม่ที่ประเทศไทยค่ะ
ใช่ใช่
ใช่
ปังหน้าแม่
เออ
今天特别高兴，特别荣幸能够在泰国也能感受到家的感觉，特别幸福，谢谢大家。
วันนี้น้องรู้สึกดีใจมากๆที่ได้อยู่ที่นี่เราก็ได้มาฉลองปีใหม่ที่ประเทศไทยอยู่ที่นี่ก็รู้สึกเหมือนบ้านค่ะเหมือน home ที่หนึ่งเลยรู้สึกขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆค่ะ
ถามถึงว่าช่วงนี้ฝึกหนักกันแค่ไหนคะพอได้เข้าไปอยู่แบบในบ้าน
อยู่ด้วยกันอะไรอย่างนี้แล้วค่ะ
ก็แน่นอนว่าพวกเราทุกคนทำงานอย่างหนักเพื่อให้โชว์ทุกโชว์ที่กำลังจะออกมาที่ให้ผู้ชมได้รับชมนะคะ ออกมาอย่างดีที่สุดค่ะ แล้วก็บรรยากาศในบ้านก็คืออบอุ่น แล้วก็น่ารักมากๆ ช่วงแรกๆก็มีการเกรงบ้างค่ะ เพราะว่ามีจากคนจากหลายเชื้อชาติจากหลายประเทศมาอยู่รวมกันค่ะ แต่ว่าพออยู่ด้วยกันไปอยู่ด้วยกันมาก็ ก็อบอุ่นแล้วเหมือนครอบครัวค่ะ สภาพก็คือทุกคนลองคิดเป็น feel แบบว่าโรงเรียนประจำหญิงล้วนเนาะก็จะแบบนอนด้วยกันกินด้วยกันเวลาซ้อมก็ทุ่มเทอย่างหนักมาก ๆ แต่ว่าเวลาเล่นก็เล่นอย่างหนักมากๆค่ะ
ด้วยความที่แบบว่าเรามีความฝันเดียวกันนะคะ พวกเราก็เลยช่วยกันแบบว่าทั้งเรื่องภาษาทั้งเรื่องเอ่อ communication ทุกอย่างนะคะ พวกเราก็คือช่วยกันตลอดเลย
ใช่แล้วเราก็ feel แบบว่าแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันด้วยค่ะ
จริงๆพอมีเพื่อนๆต่างชาติเข้ามาอยู่ด้วยแบบน้องๆคนไทยมีแบบแลกเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย
ก็อย่างแรกเลยก็ถ้าแลกเปลี่ยนเรื่องคนไทยก็น่าจะเป็นเรื่องภาษา
ภาษาปังมาก
ใช่ไหม
ใช่
เออ
ปังมากแม่
ปังมากแม่
กินข้าวหรือยังคะ
กินแล้ว
เออ
นี่นี่นี่
เต็มคาราเบล
อ่ะพอเข้ามาแบบว่าฝึกเนาะมันก็ค่อนข้างหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ละคนมีวิธีแบบฮิวใจตัวเองยังไงบ้างเวลาแบบ
จริง ๆ เรื่องของวิธีฮิวใจหนูว่า เพราะว่าพวกเราทุกคนมีเพื่อนมากกว่าค่ะ พวกเราทุกคนคือถ้าสมมติว่ามีใครสักคนหนึ่งรู้สึกไม่สบายใจหรือว่ารู้สึกแย่ใช่ไหมคะเราก็จะมีเพื่อนๆอีก หกสิบ กว่าคนเนี่ยค่ะ คอยดูแลพวกเราคอยฮิวใจพวกเราอย่างเช่นวันไหนเราซ้อมเหนื่อยเราท้อเราเสียใจมากๆ แล้วก็เอ้ยวันนี้รู้สึกไม่โอเคเลยรู้สึกเสียใจเพื่อนๆก็จะแบบป่ะเลิกซ้อมกันเถอะแล้วไปหาอะไรกินอร่อยๆแล้วค่อยกลับมาซ้อมอีกทีนึง
โอเค โอเค
อ่ะทุกคนมีวิธี you have a, a way
สำหรับหนูนะคะก็เป็นหนูนำรูปพ่อแม่กับน้องหมาของหนูเข้ามาใน dorm ค่ะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าหนูรู้สึกว่าแบบเออหนูเหนื่อยแค่ไหนหนูก็จะดูรูปพ่อแม่ค่ะ แล้วพ่อแม่หนูเขียนโน้ตติดไว้ให้ว่าเป็นกำลังใจให้หนูตลอดเลย หนูก็เลยรู้สึกว่าทุกรอบที่หนูดูภาพนั้นหรือว่าเอ่ออ่านข้อความนั้นหนูก็มีความสุขขึ้นมาแล้วหนูฮึดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งค่ะ
When when I feel tired,
Uh,
how, how do I feel heal myself?
Yeah.
Like uh, in here is like I have a lot of friends, and every time when I feel tired, I like to talk with my own my friends, and like they, they will give different kinds of opinions to me. That will help me a lot. Yeah.
还有要分享的吗？有吗？
เอ่อหนูชอบของอ่ะหนูชอบหนูชอบมองพระอาทิตย์ตกของไทยแลนด์ค่ะ Yeah, it's a way of healing myself, like together with our friends and we watch the sunset for Thailand.
Because in my dorm have
Yeah.
sunset.
Mm.
Sunset in Thai beautiful.
Beautiful.
Like you.
เนอะ
เอ้ย
อ่ะคำถามสุดท้ายของตัวแทนก็ได้ค่ะ อยากฝากอะไรถึงแฟนๆที่ตั้งตารอหรือแบบรอรับชม อี พี ต่อๆไป
พวกหนูนะคะก็ตั้งใจกันมาก ๆ ค่ะ หวังว่าทุกๆคนจะคอยเป็นกำลังใจให้พวกเราคอยโหวตให้พวกเรานะคะ ที่ วี
วี ที วี เท่านั้นนะคะ แล้วก็สามารถติดตามรับชมแบบ ที วี เวอร์ชันนะคะ เวลาสามทุ่มครึ่งที่ช่องวัน สามสิบเอ็ด ค่ะ แล้วก็ Uncut Version ได้ที่ วี ที วี ค่ะ
เวลาสี่ทุ่มนะคะ
ค่ะ
ทุกวันเสาร์นะคะ
Everyone โหวตให้พวกเราเยอะๆนะคะโหวตให้พวกเราเยอะๆนะคะ One two
โหวตให้พวกเราเยอะๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Have a great Chinese New Year.
Yes.
สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ
ให้เพื่อนๆ หนูให้เพื่อนๆอินเตอร์เตรียมมากันคนละหนึ่งประโยคค่ะ เอาเสี่ยวยี่ก่อนตัวไต้หวันไต้หวัน
Three, two, one.
เอ่อเอ่อเอ่อ
ทุกวันเสาร์
ช่อง Asia Thailand ทุกวันเสาร์
ที วี Show เวลาสามทุ่มครึ่ง
Yes.
ที่วันสามสิบเอ็ดเท่านั้น
And uncut version เวลาสี่ทุ่ม
ที่ วี ที วี เท่านั้น เยอะๆนะคะ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ รายการช่วงเอเชียไทยแลนด์ทุกวันเสาร์ค่ะ
ก็เวลาสามทุ่มครึ่งนะคะ สามารถดูได้ที่เอ่อช่องสามวัน สามสิบเอ็ด นะคะ แล้วก็เวลาสี่ทุ่มนะคะ Uncut Version ที่ช่อง วี ที วี ค่ะ
ค่ะ ซึ่งคืนนี้นะคะก็จะ on อี พี ที่ สอง แล้วยังไงก็อยากฝากทุกคนไปดูด้วยนะคะ แล้วก็ระหว่างที่รายการ on air เนี่ย พวกเราเด็กฝึกทุกคนนะคะ ก็ฝึกซ้อมเพื่อเตรียมโชว์สุดพิเศษให้ทุกคนได้ดูอย่างแน่นอนค่ะ
ได้ค่ะ ก็อย่าลืมมาเป็นกำลังใจแล้วก็โหวตให้พวกเราที่วีทีเดียวเอ้ย
ที วี ที ที วี ทีวี
ทีวีทีวีที่เดียวเท่านั้นนะคะสาม สอง หนึ่ง
สุขสันต์วันค่ะ
three
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
恭喜发财，万事顺意，
新的一年里心想事成哦！
新年快乐，
拍照。
ถ่ายรูปเป็นแบบช้ามองไม่เห็น